ป้าร้องไห้ทำไมอ่ะ
ตื้นตันใจเจ๊
เออตื้นใจเรื่องอะไร
เฮ้ย
อ๋อแม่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 กับพ่อน้องอามาตื้นตันใจเหรอเหรอ
เห็น ทุกอย่างนะพระดลจิตใจเรานะ
เออ
ไม่ต้องร้องไห้
โอ้ป้าป้าป้าก็อยากให้ให้ให้พี่น้องตัวเองมาด้วยใช่ไหม
ใช่เจ๊
ใช่แต่ไม่มีใครมาน่ะป้า
เจ๊พูดดีงาม
แต่ไปไปละป้าป้าก็อยู่กับหลานไงอยู่กับยาย่าแล้วก็เห็นไหม
ใช่ จ้า นี่แหละพระดลใจไง
เหรอเออโอ้ไม่ตื้นตันใจน้ำตาคลอ
อยู่กับอยู่กับเจ๊นะ
แหมแม่แม่ไม่ต้องร้องตามสิเดี๋ยวคนอื่นเขาก็ร้องตามกันมั่งอะแม่ก็แม่มะลิก็จะท้องตามอีกดูดู
เนี่ยชีวิตนี้
แกตื้นตันใจไงเพราะว่าแม่น้องอามมานะทุกครั้งแกจะตื้นตันใจแกจะนึกถึง
เป็นอย่างนี้ โอ้ถวายพรไปเยอะเลย
พี่น้องแกนะญาติแกไม่มีใครมา บอกไม่เป็นไรเราอยู่ตรงนี้แหละเล่นกันแย่กันนี่แหละ
เนี่ยอยู่ใกล้เจ๊อย่างนี้นะโหยจริงงดงามมาก
ก็เล่นแย่เออก็เล่นแย่ป้าไม่ให้เหงาทะเลาะกันมั่งเถียงกันมั่งนะ ไม่ให้ป้าเหงาไงแล้วป้าก็อยู่นิ่ง
ตื้นตันใจเจ๊มาก
อย่างเงี้ย
จะจำเป็นในชีวิตจิตใจหรือสวดให้ทุกคนนี่นะ
เออเออเออไม่ต้องร้องเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มาหาเราเองแหละเขาคิดถึงให้เขามา
หนูตื้นตันใจเจ๊นะตื้นตันใจเนี่ยนี่ทั้งนั้นเลย
เออเออไม่เป็นไรย่ารู้
พระดลจิตใจ
ถ้าเขาคิดถึงให้เขามาหาเราเอง
จ้า
ป้าคิดอย่างนี้แล้วกัน
จ้า
เออเขาไม่มาเราก็อยู่ของเราอย่างนี้แหละเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เออเออสนุกสนานเอาไหนตัวแสบไอตัวแสบ
ดีใจ นี่น้องทำอะไรน้องทำอะไร
มันเริ่มมีแรงแล้วเริ่มมีแรงแล้ว
ก็ไม่ได้
เมื่อกี้หลับ
โอ้ยอย่างนี้นะพี่โนดโอ้ยตำรวจมาก็ที
ทะเลาะกันถ้าถ้าถ้าคู่นี้ไม่ทะเลาะกันนี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
เจ๊ เจ๊ไม่ได้ทำอะไรหนูนะ
เออใครใครใครอ่ะ
ใครทำใครทำ
เบาๆหน่อยสิ
นี่มันผลักเรารุนแรงอย่างนี้
ฮะ เนี่ยป้า
ไปนอน
เดี๋ยวพี่
เนี่ย
เดี๋ยวพี่โนจะยิงมึง เจ๊
เออ
บ้านหนูตะโกนดี
เออเออเดี๋ยว
อย่า
พระ
อย่านะน้องอามก็จะแย่ยายไม่ให้ยายเศร้าไงพอรู้ยายนี่แล้วเขาก็ไม่ให้อยากให้ให้
อวยพรเลยนะ เจ๊ก็เป็นคนดีในสง่างามมามากเลย
ให้ยายเศร้า ไม่อยาก
อืม
ชีวิตจริงเราเป็นคนดีเรียบร้อย
ให้ยายเศร้า
เดี๋ยวพี่น้องก็มานะ
ได้เจ๊จุกเจวัฒนาดาในยมโนด
อืม
ค่ะค่ะเดี๋ยวก็มา
อืม
รู้เรื่องดีหมด
เดี๋ยวเขาก็มา
เดี๋ยวก็มา
เนี่ยเจ๊เขาพูดกับดีเราตลอดเลย
สิ
ไม่ต้องมาผลักกูนะเดี๋ยวพี่โนด
เออ
นอนไม่หลับไปเนี่
ก็รู้ก็
ย
เดี๋ยวพี่โนดจะยิงมึง
รู้ว่าละยาย ยายร้องไห้ไงเขาก็เลยแหย่ยายให้ยายโมโหแล้วเดี๋ยวเขาก็ลืมร้อง
เขาพูดกับกูอย่างนี้เลย
ยายเศร้า
เออเห็นยายเศร้า
เศร้า
เห็นยายเศร้า ยายแย่
ซื้อน้ำให้กินกันนะ
แย่ยาย
จ้ะ
กินน้ำ
แย่ยายเอา
ไม่ต้องร้องหรอก
ไม่ร้อง
อืมไม่ร้องละเออเออ
ดีใจมากเลย
ดีใจดีใจ
เจ๊เขาก็ดี
ดีใจ อืม
ดีใจมาก
จริงนะพาดลจิตใจให้เรา
ดีใจ
ได้รับสิ่งที่ดีๆในชีวิต
ค่ะ
อืมอืม
ชีวิตจริงเรารู้เรื่องเลย
เบาๆสิ
เออเออ
ไม่ต้องมานะเดี๋ยวพี่โนดยิงมึงนะ
เห็นยายเห็นยายร้องไห้มันก็จะให้ยายโมโห
ไม่ต้องมาผลักเรานะ
ยายจะได้ลืมร้อง
ตำรวจก็ฟังกันหมดเลย
แหมตัวแสบนี่จริงๆเลย
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนิน
น้องอาร์มก็เป็นคนจิตใจอ่อนเหมือนกันนะแม่นะเห็นใครร้องไห้ไม่ได้เหมือนกันนะ
เอาขนมให้กิน
เนี่ยไม่
น้ำตาออกก่อนเลย
เออแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เออคือว่าเห็นเห็นใครร้องไม่ได้แล้วเขาแล้วเขาจะจะแบบจะให้คนนั้นลืมมันไม่ให้ร้องอะอะไรเงี้ยมันจะแย่แบบไม่ให้เขาไอ้เนี่ย มันก็ไม่ธรรมดานะ
ลองก่อน
เนี่ย
ตานี่เหมือนกัน
ดีนะเราฟังเสียงเจ๊เขานี่ตื้นตันใจนะ
ค่ะ
อืม
ชีวิตจริงเราเป็นคนดีอยู่บ้านเราทำขายของกันเรียบร้อยเลย
ค่ะ
เออเออ
ค่ะ
เจ๊จุกเจวัฒนาดาในยมโนด
เออ
ค่ะป้ารัตนา
อืมอืม
โอ้ยรำคาญเว้ย
เก่งเนาะ
โว้ยมาผลักเรานะไอ้นาเฮีย
<laughs>
เดี๋ยวพี่โนดกูก็ยิงมึงนะ
แม่ หลานเห็นว่ายายเศร้าไง
เออ
ยายก็อ่ะเห็นเห็นเห็น
ยายยาย
ยายเดี๋ยวนะคนที่หมดเลยนะ
ยายเศร้า <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ก็
พี่ชายพี่สาวเราเต็ม
เมื่อ เมื่อเมื่อกี้กำลังจะโศกากำลังจะออกไปอยู่เลยแหมเจ้าอามเล่นเอาเอาเอาเขานะ
หลานไม่ หลานไม่อยากให้ยายเศร้า นะ
เนี่ยเจ๊ก็ยังพูดดีกับเราตลอดชีวิต
เออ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 เอา
นี่ พี่โนดยิงมึง
เออ
ตำรวจมากันเยอะเลยที่บ้าน
เอา
เมื่อคืนก็พาไปเข้าห้องน้ำเยี่ยวแค่นิดเดียวยัง
อ้าว
เออเออเอาไม่ไม่ตีหลานดิ
พาไป
โอ้ยเจ๊มันผลักเราเนี่ย
ไม่ตีหลาน
ผลักเราเจ็บเจ็บเจ็บ
ยายสะกิดไอ้หลานสะกิดเล่น
เนี่ยเห็นไหมล่ะมันสะกิดตัวหนุ่ยมาแล้วเนี่ย
เนี่ย
หลานแย่
มึงนะเดี๋ยวพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นี่รู้เรื่องกันหมด
หลานแย่ป้า
ไปพูดกับพระกันหมดทุกองค์เลย
อยู่คนเนี้ยอยู่คนเนี้ยเรางองแงงกันเล่นกันอย่างเงี้ยวันวันหนึ่ง
สี่สามคน
พี่โนดจะยิงมึง
ไอ้หลานเขาจะแย่ใครก็แย่ยายอยู่กับยาย อืมเดี๋ยวเวลาเวลาจะเข้าห้องน้ำก็พูดกับหลานดี
รักยาย หลานนะรักยาย รักยายดูแลยายใช่ไหมช่วย
เดี๋ยวมากัน
น้องน้อง
กัน
เต็มเลย
พาเจ๊เข้าห้องน้ำหน่อยสิเนี่ยเวลาเขาจะเข้าห้องน้ำเขาก็พูดดี
นะ นะนะ นะ
อ่าอย่างเงี้ย มีกันบ้างแหละเล่นกัน
รักยายเขาแย่เขาแย่แต่เขารักนะ
หยอกกัน
นี่
เขารักเขารัก
อืม
เขาเลวเราตลอดนะเดี๋ยวพี่โนดมายิงมึงหรอก
เขารักยาย
เออเออ
นะ
ตำรวจที่บ้านเยอะเลยนะก็พูดเสียงเดียวกันเลย
เออ เออพูดว่าอะไรอะป้า
ให้รัตนาใจเย็นๆ
เหรอให้ใจเย็นเออหลานก็ให้ยายใจเย็นไง
เดี๋ยวเหอะผมจะจัดการกัน
ให้หลานใจเย็น
ไอ้นี่ไม่ใจเย็นหรอก
ยาย เหรอทำไมอะ
นะพระสับให้เราเห็นเลย
<laughs> ทำไมอะ เนี่ยหลานเขาจะให้ยายใจเย็น
แย่แย่ยาย
มึงนะ
เออ
แย่เลยนะ
เดี๋ยว
เออ
ทางบ้านกูหลายคนนะเขาถือปืนทุกคนเลย
เออเออเออทางบ้านมีหลายคนนะ
จริง
น้องอามต้องระวังนะลูกปืนเยอะนะลูกอืม
เย็ดหมูมึงนะ
เออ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 
พี่โนจะยิงมึงอย่างทางการ
ไม่เคยทันยายนะเห็นเล่นอย่างเงี้ย
นะไม่ทัน
แย่ยายทุกวันแต่ไม่เคยทันยาย
เพ้อ
บางครั้งก็พรวด
เจ๊ดูมันนั่นนะ
ผู้เขาเพ้อ
ไม่ใช่
ยาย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 
ทันยายแล้วนะเห็นอย่างเงี้ยเหอะ
เดี๋ยวพี่โนดยิงมึงเต็มที่เลย
ขนาดยายตาอย่างเงี้ยเอาเอาโดนโดนได้แล้วกันนะอะ จะเอาไม่ไม่ระวังตัวไงต้องคอยเตือนไง
เดี๋ยวมายิงกับกู
ห้ามโดนโดนตาขึ้นมาในนี่เลย
ใช่
เจ๊ผลักเราไม่หยุดเลย
เออสะกิดละยาหลานสะกิด
ไม่ไม่ใช่สะกิดเลยผลัก
เออทำไม
ขยอกขยอก
รุนแรงเลยอะ
ขยอกยายขยอกนะข
หยอกหยอกยาย
ไม่หยอก
ยอก
ก็ก็เห็นยายร้องไห้เมื่อกี้เขาเลยหยอกยาย
หรอก เดี๋ยวพี่โนดเอาจริงแน่เลยพี่โนด
เห็นยายร้องไห้
อืม
พูดกับเราเลย
เห็นยายตื้นตันใจ
เออ
เขาเลยยอกไม่ให้ยายร้องนั่นนะ
ไม่เอาไม่ทำหลานดิไม่ไม่ตีหลาน
โอ้โหเจ๊ ผลักเรานั่น
อืม
จริงนะชีวิตอย่างเงี้ยพระรู้เรื่องหมดเลยที่บ้านเรา
นอนแหละไหมหลานนอนต่อแหละ
นอนต่อ
ศักนินรัตดาวัฒนาดาในมโนด
หลานง่วง
เดี๋ยวความเป็นจริงเกิดขึ้นหมดเลยพระสงฆ์พูดกับเราเลย
เขาจะร้องไห้ก็เลยจะเป็นหวัดเลยนั่นน่ะ
ง่วง อืม
นะ
ร้องไห้อะ
ร้องไห้
ไม่เป็นไรเราอยู่อย่างนี้แหละป้าไม่มีใครมานะเราก็เล่นกันที่นี่แหละสนุกสนาน รู้เปล่า อย่าคิดมากรู้เปล่า
แต่ชีวิตจริงรู้อย่างลึกซึ้งนะ
เออเนี่ยเขาแย่เล่นในป้าเล่นสนุกสนานเห็นไหมไม่ให้ป้าเครียด
พี่น้องทุกคนเลยนะเดี๋ยวก็ พลาดโดนจิตใจหมด
ค่ะ
พี่แบม โอ้เลยสิคนร้องไห้เนี่ย
ไม่ได้ร้องนะ
เออไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้วพอ
หายแล้วใช่ไหม
ชีวิตจริงอ่ะเดี๋ยวบ้าน
เออพอพอหลานแย่แล้วหายร้องแล้ว
บ้านนะเกิดขึ้นหมดพระสงฆ์
อืม
ค่ะค่ะ
พระ
ใจดีไม่ร้องแล้ว
พระนะคุ้มครองเราอย่างเต็มที่เลย
อืม เขาก็ไม่
ศักนินรัตดาวัฒนาดาในยมาโนด
เดี๋ยวมีขนมกินอีกแล้ววันนี้
รัตนาวัฒนาสายลุง
กินเยอะๆเลยนะขนมอะนะ
เออ
ใครไปซื้อมาเหรอ
แม่น้องอามเอามาให้
จ้าจ้าเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน
ขอบคุณมากๆเลย
นะคะ
ข้าว
เดี๋ยวกินกันเลยนะ
เจ๊ก็เป็นคนดีในบ้าน
ค่ะดีสิ
หลานไปสั่งข้าวผัดให้
ดีทุกคนน่ะ
เจเขาก็ดีนะ
บ้านเรา
สั่งข้าวยังนี่ นะเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงกัน
อ่ะ
นะ
อืม
บ้านเราตระกูลดี
อืม กินอะไรดีอ่ะ กินข้าวอะไรดี
ได้กินข้าวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวแม่น้องอามไปสั่งให้กินข้าวอะไร
เดี๋ยวให้น้องให้หลานไปสั่งให้
เจ๊เจ๊จะทานอะไรล่ะ
อ่า
อะ
อืม
ชีวิตบ้านหนูยั่งยืนนะ
ไม่ป้าป้าสั่งก่อนดิเดี๋ยวจะจดเออป้ากินจะกินข้าวอะไร
อะไรอะ
เขาห่วงห่วงห่วงป้ายาย่า
เป็นไงข้าวอะไร ข้าวผัดหรือข้าวอะไร
ข้าวผัดก็ได้เจ๊
เอาข้าวผัดเหรอเออ
ข้าวผัดอะไรก็ได้
ไม่เบื่อนะกินข้าวผัด
เจ๊จุก
น้องอามก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะ
เจ๊ดี
กินทุกวันเลยนะ
เป็นผักกะเพรามั่งละ
มาอย่างนี้นะเราจะนึกถึงตลอดชีวิต
อะไรมั่งละเริ่มเปลี่ยนละ อืม
ชีวิตจริงเลยนะพระสงฆ์เรียกตัวเราเลยนะ เราอยู่บ้านเราก็รู้ตัวเราเป็นอะไรอะ
อืม อืมอืมอืม
เจ๊จุกเจวัฒนาดานในมโนดโอ้โห
อืม
พระสงฆ์เรียกเลยแล้วทำกางเขนให้
อืมอืม
คุณพ่อสถานคุณแม่สะอิ่ง
ค่ะ
นี่ชื่อรัตนาหอเล่เป็นพยาบาล ที่นั่นเป็นตำรวจ
ถ้าเราให้แกนอนยังไงแกก็ไม่นอนแกจะนั่งสับประงกหลับ สไตล์กลางวันแกจะแกไม่นอนเหมือนสไตล์กลางคืนนะคะไอซีแกจะแกจะนั่งแบบ
ชีวิตจริงเรารู้ดี
ผงกหลับของแกแกจะไม่ลงล้มตัวนอนถ้าเป็นกลางคืนแกจะล้มตัวนอน หลังกินข้าวสี่โมงเย็น
ตรงนี้จะสวด
อาบน้ำเสร็จนั่นแหละแกจะล้มตัวนอนเล่นถึงจะหลับแต่กลางวันจะไม่ล้มตัวนอน
ซื้อน้ำให้กิน
นี่หลวงพ่อดูแลจริงเลยนะ
น้อยมากจะนั่ง แกจะนั่งหลับของแก
ให้มาเจอกันใช่ไหม
หลับหลับตื่นตื่นของแกอย่างเงี้ย
ใช่เรา เราอยู่บ้านพี่น้อง
แกจะไม่ล้มตัวนอนเหมือนเหมือนเหมือนที่เรานอนกลางคืน
พูดพ่อแม่ เยอะหลายคน
นะ
พระอวยพรนะ
อืม
ศักดินรัตดาวัฒนาดานในมโนด
โดนจิตใจให้มาเจอกันนะ
ตัวแสบ
เห็นไหมเจอกัน
นอน ไปไหนเราก็อยู่กับยายตรงนี้แหละไม่ไปไหนกันหรอก
อืม